สวัสดีครับ ทักทายกันนะครับผมเจอกันคลิปนี้ก็จะมาให้ดูหน่อยนะครับ Mazda BT50 นะ สอบถามช่างแล้วนะครับ ช่างเขาก็ตอบไม่ได้ว่ามันเป็นรอยอะไรนะครับ มันเป็นเม็ดอะไร เพราะว่าเขาว่ามีการประกอบมา ก่อนจะถึงเขาเราอีกที่หนึ่งนะ ก็มีปอกไหมนะปอกไหมแต่แหวนไม่หักนะครับ แต่มันกระแทก หน้า เสื้อแล้วก็หน้าฝาเป็นรอยด้วยนะครับ เนี่ยผมได้ทำการแก้ไขไปแล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วเนาะ เนี่ยผมก็ได้เจียออกที่เห็นเป็นแผ่นเหล็กน้อยๆนะ แล้วก็เชื่อมขึ้นมา ก็จะเหลือปาดหน้านะครับ แล้ว ก็สงสัยนะเขาก็บอกว่าทำมาจากที่อื่น ถ้าทำมาจากที่อื่น ถ้ามีเศษอะไรติดอยู่ที่หน้าเสื้อเนี่ย เขาคงไม่ปล่อยงานไปนะ แต่ถ้าว่าวาล์วขาดวาล์วก็ไม่ขาดอะไรก็ไม่เป็นแหวนก็ไม่หัก แล้วเศษอะไรนะมันมาติดตรงนี้แล้วก็ทำให้เป็นรอย นะครับ ผมก็งงเหมือนกัน หรือว่า มันเพิ่งมาเป็นนะมันเพิ่งมาเป็นแล้วก็ อาจจะแบบว่า ช่วงที่หรือมีเศษอะไรเข้าไปหรือว่า ตอบยากครับผม อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ อันนี้ก็ให้ช่างเขา ตัวนี้ก็จะทำลูกด้วยนะครับทำลูกทำปลอกด้วย แล้วก็มีการเช็ดหน้าด้วยนะเพราะว่ามีการ มันเป็นเหล็กหล่อนะครับ แล้วก็อาจจะแต้มเหล็กหล่อเชื่อมเหล็กหล่อนะ ปิดไว้พอ ให้ได้ประเก็นมันกดทับนะครับผม ตัวนี้มีปีกนะ ก็เริ่มมาบ่อยแล้วนะครับ พูดตามตรงเลยนะรถแช่รถวิ่งเนี่ย มาบ่อยมากนะตัวนี้เหมือนกันครับผม เนี่ย แต่ส่วนมากมันจะโก่งอยู่แล้วล่ะ อันดับแรกก่อนที่จะมาเนี่ยมันจะไม่มีใครพูดความจริงมันก็เลย เนี่ย ช่างรื้อเขาก็บอก ผมไม่ได้ทำผมเป็นคนรื้อเขาทำมาก่อนนะ สุดท้ายก็เลยไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเลย แต่ก็เราก็อันนี้ในคลิปคือเอามาให้ชมเฉยๆนะครับ ว่าปัญหาหน้างานอะไรประมาณนี้นะ ไม่ได้ว่าเอามาสอน ซ่อมทำอะไรนะครับ ผมก็เอามาให้เห็นนะพอเป็นสังเขปนะครับ ให้เป็นแนวทางให้ได้คิดด้วยกันว่ามันเกิดปัญหาก็แบบนี้ นะครับผม แล้วก็หาที่ซ่อมไม่ได้ก็ ทักมาได้นะครับ ให้คำปรึกษาได้นะครับ จะซื้อใหม่ก็ ไม่ว่ากันนะครับ ถ้ามีตังค์แต่ว่าถ้าอยากประหยัดหน่อยก็ เนี่ยเขาก็เชื่อมแล้วก็ปาดหน้าเอานะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ